ถือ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 มันสูงจังเอาแนะนำตัว
สวัสดีครับผมภูมิพยัคฆ์ ปอเป็นครับ
วันนี้เจอใครนี่เจอกับ
เทวฤทธิ์ครับ
เคยชกกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยชก เมื่อกี้เขามายังเห็นยัง
ยังครับ
เรานี่สูงแต่มันสูงจัง ร้อยเท่าไหร่
ส่วนสูงก็ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
โอ้โหสูงเกินจะเท่าผมแล้วน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ประประมาณห้าสิบโลได้ครับ
ประมาณห้าสิบโลปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
ชกมวยมากี่ไฟต์แล้วนี่เกินสามสิบไหม
สี่สิบ สี่สิบครับ
สี่สิบกว่าไฟต์ล่าสุดชกไว้ที่
กองทัพอากาศครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนครับ
แพ้แล้วก่อนหน้านั้นอีกสองไฟต์เป็นไง
ชนะครับ
ล่าสุดชกอ่าเป็นกิโลใช่ไหม
ร้อยนี่แบบนี้แหละ
เวทนี้โอเคนะ
ครับ
ไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีแล้วซ้อมอยู่ที่ไหน
ครับ อันสุขุมวิทครับ
อันสุขวิทย์อ่ะฝากให้ขับเชียร์ในวันนี้คนจังหวัด
ผมคนจังหวัดเพชรบูรณ์ฝากพี่น้องชาวเพชรบูรณ์เชียร์ผมด้วยครับขอบคุณครับ
โอเค
ผมเทวฤทธิ์เกียรติขอน้อยครับ
เกียรติเข่าน้อยนี่มวยจากจังหวัด
สตูลครับ
สตูลนะโอ้ยมาไกลวันนี้เจอกับมวยยาววันนี้เจอใครอะ
เจอกับภูมิพยัคฆ์ปอปออินครับ
เคยยะเคยชกกับเขาไหม ยังไม่เคยนะเราเสียเปรียบรูปร่างเขาเยอะเลยนะเวทนี้โอเคมันใหญ่ไปหรือพอดี
พอดีครับ
พอดีนะเมื่อกี้มาไปไงมั้งน้ำหนัก
ข่าวครับพอดี
พอดีนะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่ใต้เลยไหม
ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ครับ
อ๋อที่ที่ อ่าของสารวัตรเชษฐ์เหรอซ้อมมากี่วันที่นั่นนะ
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นะเราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือยังไง
มวยฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้นี่น่าจะเป็นมวยเข่าสูงสูงยาวๆนะเจอยาวๆงี้ยังไงต้องเตะขาไหม โหลดลงมานะ
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาเอาอะไรไปสู้กับไอ้ไอ้คู่ต่อสู้วันนี้คิดว่า
เตะครับ
เตะก่อนนะโหลดค่อยมาโหลดลงมาก่อนนะเอาน้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบครับ
ชกมวยมากี่ไฟต์ได้แล้วเกิน
สามสามสิบครับ
สามสิบสี่สิบได้ประมาณนี้นะล่าสุดชกไว้ที่
สตูลครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะครับ
แล้วก็ก่อนนั้นในสองไฟต์จำได้ไหมชนะใครบ้าง
ชนะ เพชรสงครามครับแล้วก็ดอนคำเล็ก
ชนะมากี่ไฟต์ติดเนี่ย
สามไป
สามไฟต์นะเอาเป็นคนสตูลเลยไหมอ่ะคว้าไปครับเชียร์เลยสตูลเอา
ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่นะเอาขอโชคดีครับผมอ่า